สวัสดีจ้า วันนี้มาสาไทยนะจ๊ะ
วันนี้ ชาติไทย
ไม่ได้มาในรอบ2 ปีนะจ๊ะชาในเมืองจ้า คนก็เหมือนเดิมหยดเยอะเหมือนเดิม
รถก็มาก อืม เฮ้ย ถ้าหน้าที่พอรับพอได้ไหม
เป็นของค่ะ
เดี๋ยวเราคอยตัดต่อถึงเรียบเรียงไว้
กับมาม่ากับป๊าป๊ากับ
ซึ่งแล้ว
หา
ชาติไทย
ไปเที่ยว
แล้วนะจ๊ะสาไทย
โอ้ยมีขึ้นทักทอดแล้วเนาะ
ในรอบ2 ปีเข้าเมืองจ้า
อุ้ยมีตกควันด้วย
สาไทยนครศรีธรรมราช
เป็นเราควันนะ